สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ มา แนะนำหรือมารีวิวกันคร่าวๆอีกหนึ่งหน่วยนะครับ วันนี้ก็มาไกลหน่อยนะครับ มาที่เขตปากใต้บ้านเรานะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ภาพประกอบ จากทางเจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเราได้นำมาจาก เพจหน่วยหนังกลางแปลง หน่วยหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะมาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลง สนอโปรดักชั่นนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งความเป็นมาของหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลง ที่อยู่ คู่ประจวบคีรีขันธ์นี้มานานนะครับ ซึ่งในอดีตนั้นก็เป็นหนังกลางแปลงที่ มีชื่อเสียงอีกหน่วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ ในระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยที่เก่าแก่ทีเดียวนะครับ ดูอายุราวๆก็น่าจะ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วนะครับ เท่าที่ดูภาพประกอบจากทางเพจของสนอโปรดักชั่นกุยบุรีนี้นะครับ ซึ่งแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ใครมีข้อมูลของหนังกลางแปลงหน่วยนี้บ้างก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันด้วยนะครับ ว่าผลงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เพราะว่าทางทีมงานเรานะครับ พยายามหาดูคลิปต่างๆนะครับ ทางโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็มีแต่เพียงรูปภาพประกอบนะครับ ที่ทางเพจของสนอโปรดักชั่นได้ลงไว้เท่านั้นนะครับ ที่ทางผมได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราว หรือรวบรวมหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้นะครับ ยังไงนะครับแฟนๆที่อยู่ในเขตภาคใต้นะครับ มีงานมีการข้างใดก็อย่าลืม อุดหนุนหนังกลางแปลงด้วยนะครับ ซึ่งเบอร์โทรของสนอโปรดักชั่นนะครับ ทางช่องเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ มีงานครั้งใดนะครับ ก็โทรไปติดต่อสอบถามแล้วก็ เรียกใช้กันเลยนะครับสำหรับ มหรสพที่ชื่อว่าหนังกลางแปลงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่ทุกภาค ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะพยายามหาข้อมูล เรื่อยๆนะครับ มา ช่วยกันลงแล้วก็ แนะนำให้นะครับ เพื่อที่วงการหนังกลางแปลงของเราจะได้อยู่คู่ประเทศไทยเราไปนานๆนะครับ สำหรับเรื่องราวสนอโปรดักชั่นกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้นะครับ ทางช่องเราก็ขอขอบคุณภาพประกอบ จากทีมงานสนอโปรดักชั่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะรีวิวกันสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวหนังกลางแปลงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ จะพยายามหาหน่วยหนังไม่ว่าเก่าใหม่นะครับ หน่วยเล็กหน่วยใหญ่นะครับ มาจะทำเป็นเรื่องราวไว้ที่ช่องของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ